สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับ เอาวิวธรรมชาติวิวริมโขงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้อากาศดีนะครับท้องฟ้า เมฆหนานิดนึงนะครับผมเก็บบรรยากาศริมฝั่งโขงมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เอาเก็บธรรมชาติสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆในช่องนะครับ บ่าวกึ้นพาเลาะพากินวันนี้เลาะมาที่ริมโขงอีกแล้วครับผม มาชมบรรยากาศวันนี้เห็นท้องฟ้าสวยงามครับพี่น้องเห็นท้องฟ้าสวยงามนะครับพระอาทิตย์ เห็นพระอาทิตย์ก้อนเมฆครับมื้อนี้ สวยงามดีนะครับเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในช่องบ่าวกึ้นพาเลาะพากินนะครับเด้อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ มื้อนี้เพิ่นแห่อุปคุตนะครับบ่ได้ตีรถกลับเมื่อนะครับ เพราะว่ามันเมื่อยสินอนพักผ่อนนะครับ อ่าวันนี้เก็บภาพอ่าริมฝั่งโขงมาฝากนะครับผม อ่าบ่ได้เมื่อไทยเฮลอุปคุตสัมพี่น้องเลย ว่าสิเมื่อไล่สดอยู่เลยบ่ได้เมื่อนะครับเอาบรรยากาศ ริมฝั่งโขงมาฝากเพื่อนๆนี่แหละครับที่ ท้ายเมืองนครพนมนะครับผมเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับให้ชมในช่องนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ